นี่รอไปก่อน เนี่ยครับ อาการเสียมันจะเป็นนี้เลยนะครับ อาการเสีย ถ้าเราเข้าไปใน My Computer นะครับเนาะ มันก็จะแบบค้างเนาะ จะวิ่งค้าง นี่นะฮะ นี่มาแล้ว นี่ครับ นี่นะฮะ จะเริ่มเห็นเนี่ยนะ มันจะวิ่งอย่างนี้นะฮะ ถ้ามันเสียนะ จะวิ่งค้างตลอดนะ วันนี้นะครับ เจองานก็คือโน้ตบุ๊กตัวเองนะครับ ของผมเองนะครับ เสียนะครับ เป็น SSD เนาะ เป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้กับเครื่องเลเซอร์นะครับ ซึ่งมีงานที่ผมเขียนไฟล์นะครับ เพื่อจะทำชิ้นงานให้ลูกค้าเนาะนะฮะ ก็โน้ตบุ๊กเสียนะครับ แล้วก็ถอดเอาฮาร์ดดิสก์เนี่ยเอามาใส่ เพื่อจะ Copy ข้อมูล ก็สรุปว่าฮาร์ดดิสก์ก็เสียอีกนะครับ ซึ่งผมแบบ คืองงมากนะครับ <laughs> คือเสียแบบซับซ้อนมาก แบบทีเนี้ย คือลองหลายวิธีแล้วนะครับ มันจะขึ้นโหลดนะฮะ เสียบปุ๊บมันจะขึ้นโหลดเหมือนแบบ เหมือนหน่วยความจำมันเสียนะครับ มันจะขึ้นแบบเหมือนกำลังค้นหาฮาร์ดดิสก์อยู่ เหมือนกำลังวิ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ เหมือนกำลังค้นหาข้อมูลอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็มันก็จะค้างเป็นชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงครับ นานเลยนะครับ ค้างหลายชั่วโมงเลย รอแล้วรอเล่าก็ยังค้างอยู่นะครับ ก็ตอนนี้หลังจากที่มันค้างอยู่นะฮะ ตอนนั้นนะ ก็ตัดใจละนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงละ ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็กะว่าถ้าอันนี้ไม่ได้ก็ไม่ได้ละ ก็ตัดสินใจแกะนะครับ แกะฮาร์ดดิสก์ออกมานะครับ ซึ่งวิธีนี้ผมต้องบอกก่อนว่า ผมก็ไม่ได้คาดหวังนะครับ ผมตัดใจละ ตอนแรกนะผมสิ้นหวังแล้ว เพราะว่าผม Copy ข้อมูลไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เลยลองแกะดูนะครับ แกะมาปุ๊บเนี่ยฮะ ด้านไหนก็จะเป็นอย่างนี้เนาะฮาร์ดดิสก์ก็จะมีแค่นี้ของ Kingston นะครับ อันนี้ 120 จิกเองนะครับ ผมเอาไว้สำหรับ boot Windows เฉยๆนะครับ แล้วก็มีเก็บข้อมูลบางส่วนเป็นไฟล์งานของลูกค้านะที่ผมเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับ ซึ่งแบบถ้า Copy ข้อมูลไม่ได้ผมงานเข้าละ ประมาณ <laughs> เพราะว่ามีลูกค้าที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ประมาณลูกค้าประมาณ 1 เดือนนะครับ ซึ่งมีหลายลูกค้าหลายท่านมากนะครับ ที่ผมทำงานไว้นะครับ นี่นะฮะ ซึ่งพอแกะออกมาเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เราเห็นก็คือนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อเนาะนะฮะ น่าจะเป็น SATA เนาะนะครับ ว่าตัวนี้ตรงนี้น่าจะเป็นหน่วยความจำนะครับ เนี่ย2ตัวเนี่ย หน่วยความจำแน่นอนนะครับ ก็อันนี้ 120 จิกนะใช่ไหม ก็น่าจะเป็นตัวละ 64 นะครับ 64 จิกนะครับ ส่วนตรงนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็น controller นะครับมือหรือไม่ก็เป็นแบบเหมือนเป็น IC แบบเกี่ยวกับ bus เกี่ยวกับการเชื่อมต่อนะครับ เกี่ยวกับการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ตัวนี้เนาะ นะฮะส่วนพวกนี้เล็กๆเนี่ยนี่น่าจะเป็นวงจร power นะครับ ก็คือเหมือนอารมณ์แบบคือรับไฟมาจ่ายไฟเลี้ยงอุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะครับเนาะ เหมือนเป็นวงจร step ไฟนะครับ นะฮะ ผมก็เลยไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะฮะ ผมไปที่โต๊ะ hot air ผมเลยนะครับ <laughs> จัดการ แบบว่าคือ เล่นซะให้สาแก่ใจนะครับ เพราะว่าผมแบบเครียดมากนะครับหมั่นมากนะ <laughs> อยากจะทุบทิ้งด้วยซ้ำนะใจ แต่ก็อีกใจหนึ่งก็แบบเอาวะเผื่อจะกลับมานะครับ <laughs> ลองดู โอเคนะครับผมนะฮะหลังจากนั้นผมก็มาที่โต๊ะทำงานผมเนาะนะฮะก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงละเพราะว่าอันนี้ผมทำใจไปแล้วนะครับ นะฮะผมทำใจไปแล้วเพราะว่ายังไงก็ผมไม่ได้ข้อมูลละนะฮะแต่ถ้าผมทำสิ่งนี้คือผมอาจจะฟลุกนะครับ นะฮะถ้าได้ขึ้นมาเนี่ย มันจะแบบ คืนนี้ผมนอนหลับละ <laughs> ถ้าไม่ได้ผมนอนไม่หลับแน่นะครับ ผมก็เลย นี่นะฮะผมหยิบฟักขึ้นมา1หลอดนะครับ นี่นะฮะผมหยอดไปเลยนะครับ ผมโมโหมากเลย คือไม่มีหลักการเลยนะครับอันนี้คือผมทำด้วยความโมโหเลยนะครับ เนี่ย ผมเล่นเลยนะครับ3ตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ควรทำแบบนี้นะแต่ในความนี้คือผมแบบว่า ผมสิ้นหวัง <laughs> ผมก็เลย hot air นะครับ hot air นะครับปรับความร้อนที่450 องศานะครับลมเบาๆนะครับผมก็อัดไปเลยนะครับ อัดไปเลยนะครับอัดแบบหนักๆเลยนะครับ แต่จะควบคุมให้ดีนะครับ ถ้าเราเป่าอุณหภูมิให้มันร้อนเกินเนี่ยเมนบอร์ดอาจจะบวมได้นะครับเราควบคุมอุณหภูมิให้ดีนะครับ วนให้ทั่วนะครับ แล้วลองแบบเอาครีมนะครับเคาะๆดูนะครับ ว่าขา BGA เขาละลายหรือยังนะครับ ขา BGA เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าขา BGA เป็นยังไงเนาะนะฮะ นะผมวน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  วนวนวนดูงี้นะครับ คือผมไม่ต้องการ ฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ผมไม่ต้องการเอามาใช้งานนะครับผมต้องการแค่ว่า จะสามารถ Copy ข้อมูลกลับมาได้หรือเปล่านะครับ ผมวนอยู่แบบนี้ผมลองทำแบบนี้จนผมมั่นใจว่าแบบ ขา BGA เนี่ยมันละลายติดกับเมนบอร์ดดีแล้วนะครับซึ่งผมไม่ ได้คาดหวังอะไรนะตอนที่ผมทำนะตอนนี้แล้วผมก็ปล่อยให้เย็นนะครับ เนี่ยผมทำแบบนี้จริงๆนะครับแล้วผมก็เป่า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 เสร็จปุ๊บจากนั้นผมก็เอาไปเสียบนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะเราจะรอให้เย็นสักครู่นะครับเนาะก็จะมีแบบอันนี้เป็นรอยฟักนะครับ รอให้เย็นสักครู่นะครับ จากนั้นผมก็เอามาเสียบ ผมก็เสียบนี้เลยผมไม่ประกอบละเพราะผมไม่หวังอะไรละ เนี่ยผมก็เสียบไปแค่นี้นะครับ แล้วก็เอาไปต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งแบบ ผลที่ได้คือมันผมสามารถ Copy ข้อมูลออกได้นะครับ โอ้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะ <laughs> ผมก็เลยมาแนะนำนะครับท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้อาจจะไม่ได้ทุกตัวนะ ไม่ได้ 100% นะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะได้ทุกตัวนะครับ ต้องแล้วแต่ดวงนะครับ แต่ก็เป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับ ว่าคือยังไงมันก็เสียแล้วนะครับ แต่มันจะมีอีกวิธีหนึ่ง นะครับ ซึ่งผมกล่าวว่าถ้าขั้นตอนที่เนี่ยขั้นตอนนี้ถ้าผมทำแบบนี้แล้วมันยังใช้งานไม่ได้นะครับ ผมก็จะไปซื้อฮาร์ดดิสก์แบบนี้มาอีกลูกหนึ่งนะครับนะฮะ แบบนี้มาอีกลูกหนึ่งนะครับ แล้วที่มันยังใช้ได้ปกติอยู่นะครับ แล้วผมจะเอา ไมโครชิปตรงนี้นะครับ IC ชิปนี้นะฮะ ผมคิดว่าถ้าเป็นที่ตัวนี้เสียเนี่ย นะฮะ เอา IC ชิป2ตัวนี้ไปใส่ มันอาจจะใช้ได้นะครับเนาะนะฮะหรือว่าถ้าเป็น ไมโครชิปหน่วยความจำเนี่ย IC ชิปเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับ แล้วผมเอาอีกตัวหนึ่งไปใส่ในบอร์ดใหม่อะไรเงี้ย ผม หวังว่ามันอาจจะกลับมาให้ผมได้ไฟล์บางส่วนกลับมาได้บ้างอะไรอย่างงี้เนาะผมก็คิดไปต่างๆนานานะครับ แต่พอ ลองทำวิธีนี้แล้วเกิด มันดันกลับมาใช้งานได้นะครับก๊อปปี้ข้อมูลได้คือผมแบบ คือมันสุดยอดเลยนะครับนะฮะก็เอามาแบ่งปันเนาะเผื่อท่านใด <laughs> เพื่อนท่านใดเจอ นะครับเผื่อเพื่อนท่านใดเจออาการแบบนี้นะ มันจะแบบเสียบแล้วมันค้างนะครับโหลดคือเราน่าจะรู้อยู่นะคืออาการฮาร์ดดิสก์เสียนะครับมันจะแบบอ่านค้าง นะครับเนาะคือโหลดไม่ไปอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งแบบ ถ้ามีข้อมูลสำคัญเนี่ยคือมันโลกแตกเลยนะ <laughs> จากนั้นเราก็เอาเนี่ยเอาชุดเนี้ยผมก็เอาชุดเนี้ยไปเสียบนะครับไปเสียบในโน้ตบุ๊ก
ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้กับทุกฮาร์ดดิสก์หรือเปล่านะครับนะตัวนี้เป็น SSD นะครับ SSD ของ Kingston นะครับตัวนี้นะ นี่เนาะ ซึ่งในเนี้ยมันเป็น มีไฟล์ข้อมูลของผมอยู่นะครับซึ่งแบบ คือถ้าไม่ได้เนี่ยคือผมนอนไม่หลับ <laughs> อยู่ดีฮาร์ดดิสก์มันก็เดี้ยงไปนะครับซึ่งผมก็ลืมปกติผมจะสำรองถ้าเป็นงานสำคัญเนี่ยผมจะสำรองใส่แฟลชไดรฟ์ไว้อะไรอย่างนี้นะครับแบบเหมือนสำรองไว้หลายๆที่อะไรเงี้ยแต่พอดีเดือนเนี้ยพอดีงานมันยุ่งๆหน่อยผมก็เลยแบบ คือลืมคิดเรื่องการก๊อปปี้ข้อมูลเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยู่ดีก็คอมก็พังนะครับแล้วก็ฮาร์ดดิสก์ก็เสียนะครับคือเปิดเข้าในตรงคือเปิดแบบค้นไม่เจอเลยนะครับแบบค้างแบบวิ่งหมุนค้างเลยนะครับทีเนี้ย <laughs> ผมก็ไม่รู้ทำไงนะครับผมก็เลยแบบพยายามผมก็เลยแกะนะฮะแกะออกมานี่นะฮะผมแกะออกมานะฮะ แกะออกมาเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำนะฮะแต่ตอนนี้คือเดี๋ยวผมกำลังก๊อปข้อมูลอยู่นะครับผมก็ ตัวนี้ได้งานกลับมาแล้วนะครับ ผมก๊อปไว้แล้วนี่นะฮะตัวนี้ฮาร์ดดิสก์ลูกนี่นะฮะ120 จิกนะครับตอนแรกอ่ะมันจะแบบวิ่งหมุนหมุนค้างเลยนะครับคือไม่สามารถเข้าได้อ่ะ คือแบบ คือเครียดแล้วอ่ะตอนนั้นคือผมเครียดแล้วทีนี้ ผมก็เลย แกะนะครับ แกะกล่องเนี่ย เดี๋ยวเราเปิดดูก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีเนาะนะฮะ ผมก็แกะกล่อง เดี๋ยวผมดูผมขออนุญาตก๊อปข้อมูลก่อนนะฮะ เพื่อความชัวร์นะครับ ผมก๊อปไว้อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ เพราะว่า คือแบบ คือน้ำตาจะไหลอะ่ะ <laughs> คือมันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างสำคัญมากเป็นงานของลูกค้าทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งผมก็เซฟไว้แล้วในคอมแหละ แต่ว่าปกติอ่ะผมจะเซฟไว้ แยกนะครับ เซฟไว้ในแฟลชไดรฟ์มั่ง ส่งไป Google Drive มั่งอะไรเงี้ยนะครับ ผมจะเซฟแบบสำคัญสำคัญไว้อะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยอยู่ดีมันไม่มีเดือนเนี้ย คือผมลืมเซฟจริงๆนะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าแบบ ไฟล์สูญหายเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมได้กลับมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็ผมก็จะเข้าไปใน อันนี้คือฮาร์ดดิสก์ที่ผมแกะเอามาใส่เนาะ แกะเอามาจากอีกลูกหนึ่งนะครับเนาะ เอามาใส่ external นะครับ เพื่อจะก๊อป ผมก็จะเข้าไปใน user เนาะ ผมก๊อปโปรแกรมนี้ด้วย โปรแกรมนี้ด้วย ผมก็ copy โปรแกรมนี้ไว้ด้วย ซึ่งเป็นแบบเป็นงานสำคัญผมมากเลย ถ้าไม่ได้นี่งานเข้าเลย ตอนนี้นะครับ คือทำยังไงก็ไม่ได้นะครับ คือมันแบบมัน error นะครับ แล้วมันก็จะหมุนค้าง คืออารมณ์เหมือนฮาร์ดดิสก์เสียครับ เพื่อนๆก็น่าจะ คนที่เคยเจอก็น่าจะพอจะทราบอยู่นะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อน ว่ามีแบบ มีอะไรมั่ง หลักๆผมจะเอาไว้ที่ หน้าเดสก์ท็อปหมดเลย <laughs> ผมไม่รู้จะเก็บไว้ไหน ผมก็ไม่ได้ ผมยังไม่ได้เก็บนะครับ เหมือนแบบยังไม่ได้จัดเรียงนะฮะ ยังไม่ได้จัดเรียงงานนะครับ ผมขออนุญาต copy เลย เอาสบะ นะฮะ โอเค เดี๋ยวรอ copy เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมไปพาไปดูวิธีการทำกันนะครับ <laughs> ขออนุญาต copy ครับ โอ้โห ดีใจจัดเลย ได้ไฟล์ข้อมูลกลับมา ไม่งั้นนะ ทั้งเดือนนี้งานผม นะฮะ
I'm sorry, but Mr. Tom is not here right now. Please leave a message.